โอ้โหพอร์ช GT2 RS ของลูกพี่ลูกพี่ไม่อยู่ขึ้นกันเลยแล้วกัน
นิกกี้แอบขึ้นรถพี่เป๊กสัญชัยคันละ40 ล้านจะขอขับสักหน่อยแต่
มาโอ้โหดู คันหนึ่ง40 ล้าน วิ
เฮ้ยนิกกี้รถกูทางนู้นเลย นั่งนู้น
เอาพี่เมธไม่ให้ผมขับอ่ะพี่
นั่งดีกว่า
นายน้อยทำงานทั้งวันคิดถึงลูกรักแบบสุดๆ
อ้าวออกมาได้ไงอ่ะ อ้าวคนสวย ออกมาได้ไงคะเนี่ยออกมาได้ไงอ่ะ
ขอหอมจุ๊บๆให้ชื่นใจสักหน่อย โกรันกับเจ้าทาโร่นี่ก็คิดถึงคิดถึงรักกันรักกัน นินนินสนุกสุดๆเมื่อฟังเพลงที่เพื่อนร้อง โกรันเปิด Q&A ให้แฟนคลับเข้ามาถามมีคนคุยหรือมีแฟนหรือยังครับซ้อตอบให้โสดครับไม่มีคนคุยเลยครับอ้าฮ่าฮ่า ทางนี้ยังมีคลิปจะลงวันไหนทำไมถึงชอบบัลเล่และชอบลิเวอร์พูลครับปิดท้ายตอบให้หมดกินข้าวกับอะไรดีวันนี้